ถึงเวลาของ SHOWCASE แล้วค่ะ วันนี้แป้งอยู่กับฟองธนุตราบุญรักษาสัตว์ค่ะ โอ้โห นี่คือแนะนำตัวแบบมิสแกรนด์ได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ มาแบบอิงฟ้าสวัสดีค่ะธนุตราบุญรักษาสัตว์โปรฟองจากสนามบินน้ำบ้าไม่ใช่แล้ว อะไรเนี่ย
อ๋อบ้านอยู่สนามบินน้ำใช่ไหมโอเค
เออใช่
คือด้วยความที่วันนี้นะคะธีมประจำสัปดาห์ของเราเป็นเรื่องของการพัต
อือฮึ
แต่เราก็พูดถึงกันมาหลายรอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิค
อือฮึ
เรื่องแบบ กฎกติกาต่างๆ
อือฮึ
สิ่งหนึ่งที่เราแทบจะไม่เคยได้พูดถึงเลยก็คือเรื่องของมารยาทบนกรีน ใช่ไหมแบบพวก
ใช่ซึ่งมันมีผลกับการเล่นมากนะ
ใช่อะไรที่ควรอะไรที่ไม่ควรต่างๆนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะขอนำเสนอ TeeOff การละครอีกครั้งหนึ่ง คือเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วก็ได้รับผลตอบรับดีมาก
อืม
ไม่มีใครบอกนะบอกเอง
เราโอเค
เราแค่โอเค
เราก็โอเค
ถูกต้อง ก็เลยวันนี้นะคะจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมดูว่า มารยาทอันไหนที่ควรทำบนกรีน อันไหนที่แบบ
อือฮะ
ไม่ควรหรือทำแล้วอาจจะรบกวนเพื่อนร่วมก๊วนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปชวนติดตาม TeeOff การละครมาณโอกาสนี้ค่ะ เอิงเออเออเออ เหตุการณ์ที่หนึ่ง
ออนไกลกว่าแต่ไม่พัดสักที
มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้
ไปดูกัน หุยตีมาใกล้มาก เดี๋ยวถ่าย story ก่อน
จะพัดได้ยังอ่ะ
อ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวอีกขออีกรูปนึงได้แล้ว โอเค เฮ้ยลายอะไรนะ
น่าจะมีขวา
เฮ้ยฝากถือหน่อยดิ
พัดคนแรกนะเนี่ย พัดคนแรก
อันนี้ทางขึ้นหรือทางลงอะ
น่าจะทางขึ้นอ่ะ
ขอเราจำมันดิ
ฝากลอดธงหน่อยฝากลอดธงหน่อย
มารยาทที่ถูกต้องนะคะก็คือ
สำหรับคนที่ออนไกลกว่านะคะเมื่อขึ้นมาถึงกรีนแล้วเราก็จะต้องพร้อมแล้วก็พัดก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเพื่อนร่วมกวนนะคะ
สถานการณ์ที่สองนะคะ
ก็คือการยืนในตำแหน่งที่ไม่ควรยืนค่ะ
ไม่ควร เยอะมีนิดได้ปะ
อ๋อขอโทษค่ะ
อีกนิดนึงได้ป่ะแล้วมันอยู่ในสายตาเราอะ
โอเค
ไปตรงนู้นเลยได้ปะนู่นเลย ไปนอกกรีนเลย และมารยาทที่ถูกต้องนะคะก็คือ
เราจะต้องยืนให้อยู่นอกสายตาของเพื่อนร่วมกวนของเราค่ะ
อยู่นอกสายตา
สายตา พอเถอะ
เอาเหรอ สถานการณ์ที่ 3 สิ่งที่ไม่ควรทำบนกรีน
ก็คือการส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนค่ะที่เพื่อนกำลังพัดอยู่ค่ะ ฮัลโหล ตีกอล์ฟอยู่
เสียงดังไปแล้ว
ตีกอล์ฟอยู่ ฮะ
ไปนู่นเลยไปเลยไปเลยไปนู่นเลยไป มารยาทที่ถูกต้องนะคะก็คือ
ไม่ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนร่วมกวนขณะพัดค่ะ
สถานการณ์ที่ 4 สิ่งที่ไม่ควรทำบนกรีนก็คือ
มาร์กลูกผิดตำแหน่งค่ะ
มารยาทที่ถูกต้องก็คือ
มาร์กลูกให้ถูกต้องแล้วก็วางลูกกลับไปในตำแหน่งเดิมค่ะ
สถานการณ์ที่ 5 มารยาทที่ไม่ควรทำก็คือ
เล่นจบหลุมแล้วไม่รอเพื่อนหรือว่าจบหลุมสุดท้ายแล้วไม่กล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมกวนค่ะ แกเอาธงออกให้หน่อยดิ
ได้ โอ้ได้
ขอจบ
เยี่ยมมาก
รอหน่อยก็ไม่ได้ รอด้วยได้ไหมเนี่ย
และมารยาทที่ควรทำก็คือ
เล่นจบหลุมแล้วเราควรจะรอเพื่อนร่วมกวนแล้วก็ถ้าเป็นหลุมสุดท้ายเนี่ยเราก็ควรจะกล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมกวนด้วยค่ะ เอาธงออกให้หน่อยค่ะ
ได้เลย นี่ฝากหน่อย
ครับ เยี่ยมมาก
โอ้โห วันนี้สนุกมาก thank you
Thank you.
เป็นการละครที่เรามาฝากกันวันนี้นะคะ คือดูเนียนมากนะ ที่ทำเมื่อกี้
อันนี้ขอแก้ข่าวก่อนเลยนะคะว่าปกติในชีวิตจริงเนี่ยเวลาแข่งเนี่ยผมไม่เคยทำแต่ว่าถามว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นค่ะ
โอ้คือในทัวร์ก็มีอ่ะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่อ้างอิงมาจากชีวิตจริงนะคะมันมีคนทำจริงๆค่ะ
โอ้ เออจริงค่ะ แต่ว่าก็เป็นมารยาทที่ไม่ควรแหละ
ใช
นะ ก็เห็นกันไปแล้วว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนอะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ไอเดีย
่ อืม
ใช่ค่ะ ต้องขอขอบคุณทางสนามกอล์ฟเลควูดคันทรีคลับด้วยนะคะ ที่วันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้แป้งกับฟองเนี่ยมาแสดงการละครนะคะ แล้วก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับทีมงานด้วย คราวหน้ามากันอีก
ได้เลยยินดี
คือการละครแค่นี้มันไม่หมดแน่
อือฮึ
มันต้องมีอีก ขอบอกว่ามีเรื่องกฎที่น่าสนใจ มีอีกหลาย ๆ เรื่องที่จะเอามาฝากกันนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้แป้งกับฟองไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ